ยุทรานซิสเตอร์หรือว่า พวกไอ้พวกเครื่องไฟฟ้าเนี่ย เมื่อก่อนเรายังพอซ่อมได้นะ
ครับ
ใช่ไหมมีเปิดมาจับนู่นจับนี่
ต้องซ่อม เป็นซื้อใหม่
เออแต่ว่ารุ่นใหม่นี่โอ้โหเปิดมาเนี่ยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน
ต้องซ่อม
<laughs>
ใช่ไหมคนธรรมดาเนี่ย
ต่อไปจะเป็นยุคนาโนครับอาจารย์
<laughs>
ตอนนี้ยุคไอทีกำลังจะผ่านพ้นแล้วจะเข้านาโนแล้วอาจารย์
นั่นนะแล้วไปในอนาคตยิ่งเป็นสิ่งที่มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
ครับ
มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะ
คอมพิวเตอร์จะเล็กลงเรื่อยๆอาจารย์
อ่าวงจรนี่เป็นเหมือนกับแผ่นกระดาษใช่ไหม
ครับ
คนก็จะโง่
วงจรพวกเนี้ย
ยุคต่อไปยุค
ขึ้นมาก
เป็นแผ่นกระดาษ
นาโน
โอ้โห แต่เนี่ยน่ากลัวตรงนี้คือสิ่งที่น่ากลัวครับ ว่ารุ่นลูกเราหลานเราเนี่ยจะอยู่กับสิ่งแบบนี้ ถามว่าหุงข้าวเองเป็นไหม
ทำอะไรไม่เป็นแล้วคะเลิกทำให้หมดเลย
ปลูกผักเป็นไหม ทำอะไรด้วยที่มันหาสรรหาแบบ
สมองจะกลวง
เป็นไหม
แต่ว่าอาจารย์ครับ
เขาไม่กลวงหรอกสมองเขาไม่กลวงแต่สมองเขาไม่ทำอะไรเอง จะไม่เป็นเอาคือหมายถึงว่าชีวิตประจำวันนะฮะ
คือคิดไม่เป็นนะ
คุณลองนึกดูนะ
มีแต่ไอทีเดียวที่ไม่มี
อ่าใช่ใช่
เขาจะกลายเป็นมนุษย์หุ่นยนต์ฉลาดแต่
อ่าแต่ว่านั่นนะ
ประมาณนั้น
ก็น่าคิดดีเหมือนกันถูกไหม
มีความฉลาดแต่แก้ปัญหาไม่เป็น
อ่า ครับผม สั่ง
ใช่แก้ปัญหาแบบแก้ปัญหา
<laughs> ใช่ไหม เดี๋ยวนี้พวกเราเนี่ยกินข้าวนอกบ้านกับในบ้านเนี่ยเป็นไงฮะ พูดนอกบ้านมากกว่านะ มานั่งนับวันแล้วโอ้โห
คือง่ายๆค่ะเอาเอง
เออ เออหรือไม่ก็ซื้อมาแล้วคือทำเองเนี่ยคือแบบ
ทำไม่เป็นแล้ว
นะ อืม
วิธีการ ไม่เป็นแล้วรู้แต่ว่าต้องกิน
อืม
มีกินนะแต่วิธีการที่มาของที่จะกินนะ
อืม
ไม่เป็น
อ่า
ต่อไปก็คือกดอย่างเดียว
นั่นนะ
คิดที่จะกดสั่งแล้วก็จ่ายแต่ว่าคิดไม่เป็นกระบวนการคิดจะหายไป
อ่า นั่นไง กระบวนแต่ผมเนี่ยกระบวนการในพวกตรงเนี้ย รู้การจัดการอย่างอื่นอะไรเงี้ยแต่ว่ากระบวนการในเรื่องสิ่งที่มัน พอมันมีอะไรมาแทนที่แล้วเราจะเริ่มทำในพวกไอ้สิ่งที่ดึกดำบรรพ์ไม่เป็นละ ใช่ไหม จะฆ่าปลาฆ่าอะไรสักตัวยังฆ่าไม่รู้จะฆ่าไงดี
<laughs>
ถูกไหม ปลาเนี่ยเมื่อก่อนใช่ไหมฮะ ง่ายคนสมัยก่อนง่ายจะตาย
จำได้
ทำปลาทำไก่เชือดไก่อะไรเงี้ยนะ พอสมัยนี้ <laughs> ทำไงดีวะ <laughs> กลัวไข่ซะอีก <laughs> นะ เออ นะนี่ก็คือสิ่งที่ <coughs> จะเป็นปัญหาในอนาคตที่ผมว่าน่ากลัว คือเราพึ่งพิงระบบตลาดนะฮะ แต่ว่า เนี่ยพอน้ำท่วมแล้วเป็นไงระบบตลาด
เรียบร้อย รอของบริจาคอาจารย์ ของบริจาค
นั่นนะรอของบริจาคกันอยู่ นะก็ทำอาหารกินเอง
แต่บางคนก็ไปทอดแหกลางถนนนะอาจารย์
ผมอิจฉา คนที่ตกปลานะ
ครับ
น้ำท่วมไม่รู้ หาพวกคือพวกคนพวกนั้นแสดงว่าเขา นั่นแหละอยู่รอดพวกนั้น คนพวกนั้นจะอยู่รอด คือทำอะไรเป็นไง มีทักษะ
มีทักษะขนาดจับจระเข้ได้นะ
อืม นั่นน่ะสิเราทำไม่เป็นอะไรเลย
พี่กุ้งจับได้ว่าจระเข้ หรือไปล่อจระเข้เอง
อ่า
มันก็อิ่มสิ
<laughs> หางมันไม่แน่นนะอาจารย์